สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official พี่น้องค่ะอยู่กับบรรยากาศมาพักแรม พี่น้องค่ะบรรยากาศตรงนี้บรรยากาศคุ้นๆนะคะ บรรยากาศบ้านเชียงหวายนะคะ ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นแล้วรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือดอนตะปูพี่น้องค่ะ ก่อนที่จะมาพักแรมกะ ทีมงานก็ทำความสะอาดหาหมองหลับหมองนอนหมองอยู่หมองเศร้าค่ะพระสังกะรีวัดแม่มาพูดมาพูดเถอะ <laughs> สิบ่ได้มาอยู่ดอนตะปูซะบ่
นายกนี่นายกนี่
ฮะ
นายกอยู่
มากะทายกวัดบ่
นายกนี่
บ่
ยังไม่จบว่าหยังได้มันมือมันหยังได้เด้นี่
บ่
แต่เฮียนมันหยังได้หมดได้นี่แต่ว่าเฮ็ดวันศีลก็สิลืมแน่คันมีสมุดก็สิบ่ได้
บ่
ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดวันศีล
คันวันศีลสิส่งซักสิส่งขึ้นก็เลยลืมมันบ่
บ่ ต้องมีหนังสือครับสิบ่ได้อยู่ มันบ่ได้อยู่วัดโดนครับ
มีหนังสือน้อยก็สั่งก็เขียนใส่ฝ่ามือเลย
แต่ว่าพวกมัดศพมันหยังมัดมือมันหยังคือผู้เฒ่าเฮ็ดได้อยู่หั่นน้องว่าได้อยู่หั่น
อันคันสั้นสิบ่ได้ท่องก่อนนี่บ่ เบิ่งสะอันนั้นมื้อใดวันพระเวลาสั้นก็สิท่องก่อนนี่เนาะ อายาสมิงงับแงบ อายาสมิงงับแงบ ปิดบ่แกบมันเฮย คนบ่เคยมันหาก อยากบ่อยากก็ต้องกิน ก็ย้อนเพิ่นลิ้นมาแล้ว <laughs> เอา อยู่ดีๆก็มาด่ากันบัดนี้ แนวใดบัดนี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยว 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 <laughs> พี่น้องค่ะ ก่อนที่จะหาที่นอน เราต้องไปไหว้ดอนตะปูก่อนนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่เราไม่ได้ลบหลู่ ครูปอ ไหว้ปู่หรือยัง <laughs> ไปไหว้ปู่นะ เดี๋ยวปู่กลัว ทีมงานสายัณห์ซาวด์ ทีมงานรถขนคุณพ่อยงยุทธ ทีมงานประดับ ทีมงานรถบัส ทีมงานพ่ออาทิตย์ลำเพลิน Official นี่ล่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะมาพักแรมก็คือสถานที่ สถานที่เจ้าป่าเจ้าเขา ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทานที่สถิตอยู่ตรงนี้ เพราะเรามองไม่เห็น ต้องไปไหว้ก่อนค่ะ สิ่งนี้สำคัญที่สุด ขอโชคขอลาภจากปู่ นี่ค่ะ พ่อใหญ่เต็มตินั่นเข้าไปนอน พ่อใหญ่เต็มเอ้ย พ่อใหญ่เต็ม มาไหว้ปู่แหน่เด้อ อาจารย์ใจเอ้ย สาธุเด้อ ปู่วงคำหล้า ย่าสีดา หล้าน้อย ปกปักรักษา ลูกหลานมาเพิ่งพาอาศัยบารมีปู่กับย่า ให้ลูกมีโชค ให้ลูกมีชัย ให้ทีมงานสาวน้อยทุกๆคน ได้เพิ่งพาบารมีปู่กับย่า ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดที่ลูกเฮ็ดบ่ดี ปู่กับย่าก็อย่าถือโทษโกรธเคืองลูกหลาน อภัยยกโทษให้ลูกหลาน มื้อนี้ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เด้อ ลูกหลานมาขอเพิ่งพาอาศัยปู่กับย่า เพิ่งพาอาศัยบ้านปู่บ้านย่า ซอยปกปักรักษาลูกษาหลาน ให้นอนหลับฝันดี ให้มีโชค ให้มีชัย สาธุ ไหว้ปู่เสร็จแล้ว ตองอูก็จะพาเอฟซีแฟนคลับย่างสำรวจไปเบิ่งทีมงานค่ะ ไปดูทีมงานว่าจะนอนแบบใดตรงใด หาต่อฟงต่อไฟ
อยู่ไสล่ะครับ หม่องฟืนหม่องไฟอยู่ไส
อันใดก็
ต่อฟืนต่อไฟนี่ต่ออยู่ไส
ไฟ พุ้นเด้พุ้น ไฟ
โอ้ ไฟแรงสูงพุ้น
จ้ะ
บ่เป็นหยังไปขัดเลย
โอ้ มีฮอดสนามตะกร้อเว้ย เอาตะกร้อมาเตะ ตะกร้อมาเตะ ทีมยันสายันสาว ทีมงานบ่หลับบ่นอน บ่ทันได้มี บ่ทันได้มาอยู่
เป็นไว้แท้ สมตอนไปซักนะ
กำลังฝัน กำลังฝันเขาครับ
ฝันว่า
เงินเพชรหลุดแหม นั่นเพชรมันหลุด
เทน้ำออก
ฝันก็ได้
น้ำออกบ่ล่ะ
คือเบา
นี่ครับพี่น้อง ที่เก่าที่เดิม ศาลาพักศพ อันนี้ก็จะเป็นโรงครัวอยู่ตรงนี้ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำ นี่แหละบ้านนี่ นี่แหละพี่น้อง ฝันดีดีนอนอยู่นี่
เอาไปร้านวันที่ 18 เลยเนาะ อันเจ้าไปซื้ออะไร ไปซื้อโทรศัพท์ ไปซื้ออะไรนะ เพราะว่ามื้อนั้นมื้อนี้เบิดเนาะ โอ้ เขาก็มา เขาก็มาจับ ฮะ ที่มันเป็นเงินเกินเงินของ
ก็ให้หัวล้อแหน่ เบิ่งแหน่ กางเกงก็ได้ อีกจักหน่อยก็สิหลุดออกครึ่งหนึ่งคือปลาหมด
ดึงก็ดึงบ่ขึ้นเนาะ มันสุดตัวนี้นะ
สุดแล้วเต้
ข้าดากแล้ว ใหญ่สุดเลยในร้านนี้
กันชัย ไอ้กันชัย เจ้าจำได้บ่ บ้านนี้ ฝันดีดีเด้
เอาก็เขาฝัน 68 ได้อยู่นี่แหละมันเนาะ
เออ ข้อยก็ฝันได้ 58 นั่นตั๊ว
เดี๋ยวมื้อแลงเอามา
เดี๋ยวฟันเดี๋ยวมื้อแลงสิขอปู่แล้วอีกมึงหันไปบ่ายปู่แล้วแล้ว
เจ้ามันไปจุดธูปอยู่
จุดธูปบอกแล้วปู่เอ้ยมื้อแลงให้ลูกมีโชคอีกเด้อซั่นดอก
ถืกนำเพิ่นอยู่258ตอนนั้นแต่ว่าขาดทุน
สิเป็น อีกจักหน่อยค่อยสิไปบอกใหม่
ตัวนี้มันเย็นเป็นราคาอย่างอีหามันห่อ ก็เป็นคนเอาของ ที่นอนค่อย เปลี่ยนรอบค่อย
ขอบคุณหลวงพ่อพระครูทางวัดนะคะ ที่ให้ได้มา นอนหลับพักผ่อนใช้สถานที่ อยู่ที่ลานวัดนะคะ บางส่วนเนี่ยก็สิอยู่ ดอนตะปู แต่กะ ใส่น้ำใส่ห้องน้ำนะคะ ใช้น้ำใช้ห้องน้ำกับวันพักผ่อนพักแรม ทางนี้ก็เริ่มการแสดงแล้วทีมงานแม่โดม น้องงัวมาสัก
มาไงพี่ตอง
ทำอะไรแม่
เงิน เงิน เงิน
อ๋อ
มีแต่เงิน
รับจ้างซักผ้าร้านซักอบรีด
5 บาท 10 บาทก็เอา
จ้า
ได้
อืม
แห้งแล้ว
เอาฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดได้ไปพักผ่อน
สิบ่ทันเงิน
สิบ่ทันเงิน
สิบ่ทันเงินเด้
เออเออเอาแม่เอาทำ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 
ฝากเฮ็ดสิบ่ทันเงิน
จ้า
เงินเงินเงิน
มาหอดก็อาบน้ำอาบท่าล้างห้องน้ำน้ำเด้อจ้า เออซักผ้าซักแพรล้างห้องนงห้องน้ำให้สะอาดสะอ้าน
แต่ว่าเขาเรียนเขา
ไปใส่มา หืมไปใส่มา นอนไหน
มาอลังอีไปเอาหนา
มาข้างหลังอีแม่ฮะน่ะน่ะได้มานอนไหม หืมนอนนอนไหน
มานอนนี่ละ
หามานอนไหน ต่อยาวๆหน่อยเด้อต่อยาวๆน้ำแนง อืมอันนี้งานอย่างนี้
มันยก
งานลากตัวนี้ สิมางานยก <laughs> งานลาก เออ อ่ะ พี่น้องค่ะ หาหม่องหลับหม่องนอน หาที่นอนพักผ่อนให้สบายจิตให้สบายใจก็ ค่ำๆ ก็หาไฟบัดนี้ หาไฟเปิดพัดลม นี่บ่หม่องนอน ได้แล้วบ่
นอนซะก่อน
นอนพักผ่อนเนาะ
นอนจักนิดจักหน่อยแล้วก็จังสิลุกซักผ้าแล้วสิหาหม่องอวย
โอ้ พ่อใหญ่ติ๋มมันนอนโกเก อันนี้แท้ โอ้ โอ้
นอนครับนอน พักผ่อนครับ พักผ่อน บอกผมอยู่ละ
มาแต่ใดซ้อเมียว ป้าด สีกระติบอันนั้นคู่อาบน้ำเพิ่นน่ะ
สีเขียวเหนียวซับ
กินข้าวแล้วบ่อ้าย
ยัง ยัง
อัน <laughs> เฮามาอยู่ดอนตะปูสิมีคนมาหาเฮาบ่ <laughs> สิย่างเข้าไปในบ้าน เดี๋ยวไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินไว้ก่อน ค่ะ มีแนวกินก็สิได้ซื้อไว้ ขาดบ่ได้เลยเด้ ค่ำมาเพิ่นก็ปิดร้านเด้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีงาน เฮาก็มาพักผ่อนซื่อๆ มานอนพักแรมซื่อๆ
ไปไม่เที่ยว
หาหม่องนอนแล้วเพื่อน โอ้ พี่น้อง กลับมารอบนี้นอนแบบสไตล์ชายหาดริมทะเล
คักบ่
เลิศ
ง่ายอยู่ดอก
เลิศ
ง่าย
เลิศ ไปไหว้ตะปูเนี่ยเด้อ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์เด้
มีดอกยุง ยุงแม่วีแวววีวางวีวาง
บ่ คันเฮามีไฟมีหยังก็บ่หลาย เว้าเรื่อง
ไปไหว้ ไปเข้าไปนอนข้างใน แล้วจังสิประมาณจักบ่าย 3 หรือ 4 โมงจังสิลุกมาซักผ้าอาบน้ำ
แม่ติ๋มได้หม่องนอนแล้วบ่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่รอตอนค่ำเนาะ รอเพิ่นต่อไฟมาเนาะ อ่ะ พักผ่อนแม่ พักผ่อน วันนี้กับบรรยากาศพักแรม อ่ะ พี่น้องขา สำหรับคลิปนี้ ตองอูกะจะเอาไว้ส่ำนี้ ขอลาไปก่อน ขอให้มีโชค ขอให้มีชัย ร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรง เบิ่งคลิปแล้วกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องตองอูลำเพลิน Official ด้วย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ